สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อาจารย์เฉลิมชัยปรี๊ดแตกอัดคลิปฉะยับพวกแย่งด่านหน้าฉีดไฟเซอร์ จากกรณีดราม่าการจัดสรรวัคซีนไม่โปร่งใส ซึ่งหลังจากไทยได้รับบริจาควัคซีนไฟเซอร์จากทางสหรัฐอเมริกากว่า 1,500,000 โดส แต่บุคลากรด่านหน้ากลับไม่ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง ทว่ากลับปรากฏเหตุการณ์ที่บรรดา VVIP ทั้งหลายได้รับวัคซีนแทนคนที่ทำงานด่านหน้าจริงๆ ทำให้สังคมกำลังออกมาเรียกร้องให้มีความโปร่งใสในการจัดสรรวัคซีนให้มากขึ้น ล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเอง ก็เป็นคนหนึ่งที่รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนต้องขอออกมาพูดฝากคำถึงพวกแย่งวัคซีนไร้จิตสำนึก พร้อมบอกด้วยว่าตนจะไม่แย่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์เด็ดขาดถึงตายก็ไม่ฉีด วัคซีนไฟเซอร์ที่นำเข้ามาเพื่อด่านหน้า หมอพยาบาลกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ส่งคนป่วยหรือสัปเหร่อทั้งหมดต้องได้ฉีด แต่ทุกคนที่กล่าวมาไม่ได้ฉีดทำให้งงว่านำไปใช้อะไรนำไปให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเลย คนพวกนี้ไม่สำนึกอะไรเลย คนที่ไปฉีดทั้งที่ไม่ได้เป็นด่านหน้าถือว่าใช้ไม่ได้ มีคนที่เห็นแก่ตัวแบบนี้มาก รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่นำไปให้เครือญาติและหมู่คณะ ถือว่าใช้ไม่ได้เช่นกัน ทั้งหมดถือว่าไม่มีสำนึก ส่วนตัวหากใครจะเอาไฟเซอร์มาฉีดให้ ผมยืนยันจะไม่ฉีด ถึงตายก็จะไม่ฉีด เพราะไม่สำนึกและคิดถึงคนด่านหน้าจริงๆ โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกันอย่างมากมาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณครับ